เฮียน้ำยาปูปากกะทิผสมได้ค่ะน้ำพริกมีนะคะ เชิญค่ะ น้ำยาปูมีแต่เนื้อปูนะจ๊ะไม่ผสมปลานะคะเนื้อปูอย่างเดียวเลย
ดูน่ากินขนมจีนครับ
ซื้ออะไรไปฝากไปตูนดี
ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ไม่มีป้ายราคานะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อันนี้อะไรปลาอะไรนี่
เพราะปั๊มแดงจ้ะ
กระเพาะปลาครับ
ตลาดไม่เคยมาเดินเลย
คืนนี้จะไปตรงนี้วันที่10งานวัดแถวว่า ได้เลยค่ะ ขอน้ำจิ้มเยอะๆนะ
สวัสดีครับเช้าวันที่1พฤษภาคม 2568 นะครับ สวัสดีวันแรงงานครับคลิปนี้ปุ้ยอยู่ที่โรงพยาบาลทหารเรือนะครับซอยตากสิน 22 เดี๋ยว ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดนัดที่นี่นะครับเป็นตลาดนัดในโรงพยาบาลนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ปุ้ยเคยมาที่นี่ครับโรงพยาบาลทหารเรือครับ ก็ตามปุ้ยมาเลยครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ฝั่งนี้เป็นโรงพยาบาลทหารเรือครับ สมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ เราไปดูกันครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับตลาดนัดที่นี่ครับเขาจะขายทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ก็เป็นตลาดนัดตอนเช้านะครับทุกวันพฤหัสบดีครับเพื่อนๆ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย นี่ธัญพืช ผลไม้ ที่ถ่ายอ่ะ โอ้ฝนก็เยอะนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักครับ ชาหวาน ของกินเยอะครับ ประมาณว่าเขาคัดเกรดมาเลยครับที่นี่ครับเพื่อน
เพราะป่าเจ๊จูจ้ะไม่มีสาขานะวันพฤหัสวันเดียวเท่านั้นจ้า
กระเพาะปลาเจจู โอ้
ไม่มีสาขานะ ขายที่นี่ที่เดียวจ้าวันเดียวด้วย
โอ้ทุเรียน โอ้ทุเรียน ลูกก็เริ่ม ดูของกินเยอะมากครับ มีอะไรเอ่ย ซื้อไปฝากลูกไว้ โอ้ของกินเยอะเนาะที่นี่ คนก็เยอะด้วยครับ ของกินเยอะมากครับที่นี่ครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับที่มาที่นี่ครับเพื่อน โอ้โหมีข้าวหลามครับ
ลูกค้าที่กินอยู่หลายคนเลยเขาถามว่ามาขายนี่ด้วยเหรอ
อันนี้ห่อหมกทะเล ก๋วยจั๊บเวียดนาม โอ้ ยำถั่วฟู เดี๋ยวเราเข้าไปซอยกลางกัน มันก็จะเป็นซอยๆนะครับเพื่อน โอ้นี่น่ากิน เดี๋ยวปุ้ยถ่ายให้ชมคร่าวๆนะครับเพราะของมันเยอะครับเพื่อน มีหมูปิ้งด้วยหมูปิ้งป้าแอดนะครับ วันนี้โรงพยาบาลเขาไม่ได้หยุดนะครับวันที่1ครับก็ยังเปิดปกตินะครับเพื่อน เคบับ ของกินเยอะดีดีครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยถ่ายให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ หยุดเดินไม่ได้ครับคนเยอะครับ
คนละ25แถม1คนละ20 บาท5 ขวดแถม1 ขวด6 ขวด100
ขนมจีน ร้านนี้ น่ากินครับ
ใส่กะเพรามะเขือด้วยนะ อมมะเขือเอาเปล่า จะอมมะเขือเอาไหม
โอ้ของกินเยอะมากครับที่นี่ครับเพื่อนๆมาเดินได้ครับ โรงพยาบาลทหารเรือครับเป็นตลาดนัดในโรงพยาบาลนะครับ
10 บาทเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห่อหมก
เอาใบยอด้วย เอาใบยอสองอัน ร้านนี้อันนี้สอง
อยู่คนเยอะครับที่นี่ครับ
10 บาทนานมากแล้วไม่ขึ้นแล้ว เดินไปดู
อันนี้เป็นอะไรเอ่ยออนหนังปลาครับปลาสลิด
ค่อยทำค่อยพิจารณา
ปลาสลิดทอดครับอันนี้มีต้มจืด
ค่ะครับปลาแกะ
สวัสดีครับข้าวปลาแกะครับ โอ้โห ข้าวหมกไก่ครับ ดีครับ
ใช่ค่ะ
ของขายเยอะนะครับเพื่อนๆมาเดินได้ครับโรงพยาบาลทหารเรือครับ ซอยตากสิน22เนี่ยครับ มีปลาหมึกย่าง
คืนนี้จะไปตรงนี้กับพี่สิบงานวัดแถวว่า ได้เลยค่ะ ขอน้ำจิ้มเยอะๆนะ
น่าทานครับปลาหมึกย่าง โอ้แซลมอนครับเพื่อนๆ เรามาดูผักนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง
พี่หมอเดี๋ยวพี่หมอมาเอา
โอ้คนเยอะมากครับ มีปลาหมึกย่างก็น่าทานครับ
หมึกย่างค่ะอร่อยอร่อยนะคะยังไม่ทานข้าวอยู่ค่ะเรียกน้ำจิ้มได้เลย
เดี๋ยว มาดูฝั่งนี้ครับ ข้าวโพดถุงเท่าไหร่น่ากินจัง3 ถุง 100
รับอะไรดีคะ
ปลาหมึกทอด
นี่อะไรครับ
ปลาหมึกทอดกระเทียม ก็ของกินเยอะครับที่นี่ครับเพื่อนๆ ดีครับนี่ไก่ตะไคร้ครับ ทุเรียน
ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลเลยนะคะอุ่นเวฟทานได้ค่ะ
ก็เป็นตลาดที่น่าสนใจอีกตลาดหนึ่งนะครับเพื่อนๆรับรองว่าสะอาดอร่อยครับที่นี่ครับอยู่ในโรงพยาบาลครับ ดูดิบาบิน ครับ
สอนนะ
มีไก่ย่างบางตาล
เป็นซีฟู้ดไหมคะ
ฝั่งนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ
เราพร้อมแล้วลูกค้าพร้อม ตลาดนัดที่นี่ขายดี
ไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะแฉะหน่อยนะครับฝนมันตกครับ
80 2แพ็ค150อันนี้110อันนี้ตัวนี้เลยแต่ซีนมันหลุดก็เลยเอาไป60
มีอะไรเอ่ย
บาท โมราน่ามีให้ฟรีค่ะ60 บาท
มะม่วงครับ ปลาสลิด เดี๋ยวเราเข้ามาดูทางนี้ ใช่ ฝนมันตกครับเพื่อนๆดูเขาลงกัน
เจเจเมื่อเช้าน้ำท่วมอย่างเรือ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกัน รองเท้าครับคู่ละ100
เนี่ยแหละอยู่มาตลอดแต่ไม่เคยมาเดินเลย
น่าทาน
ราดหน้าไหม โอ้ใช่ ต้องมาท้องร้อน ใช่เราได้หยุด
นะคะแยกเครื่องทานกลางวันได้นะคะ เตือนนะคะ แวะก่อนได้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะแยกเครื่องทานกลางวันได้นะคะ
โอ้ บะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งครับ ก็ใครมาโรงพยาบาลก็มาเดินได้ครับตลาดนัดที่นี่ครับ วันพฤหัสบดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้าครับ วันนี้คนอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะเมื่อคืนฝนมันตกหนักนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอีกตลาดที่แนะนำเลยครับน่ามาเดินครับที่นี่ครับโรงพยาบาลทหารเรือครับ หรือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับเพื่อน อันนี้เป็นพรมครับ โอ้ร้านนี้ขายดีครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยเก็บบรรยากาศให้ชมอีกรอบนะครับเพื่อนๆ
ได้ใส่ลูกชิ้น ใส่อะไรก็ได้
ใส่ลูกชิ้นลงไป
ก็มาเดินได้นะครับเพื่อนๆทุกเช้าวันพฤหัสบดีครับ ตลาดนัดโรงพยาบาลทหารเรือครับโอ้แกงเห็ด
ลุงใหญ่ปูเยอะนะครับ
โอ้ปลาทูแม่กองครับ ของแท้แม่กอง
ครับผม
ครับ
เนื้อนิ่ม
ของกินเยอะนะครับแนะนำมาเดินได้ครับ รับรองว่าอร่อยสดสะอาดครับที่นี่ครับ ก็เดี๋ยวปุ้ยคงปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ก็พื้นที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับเห็นแต่ว่า ของกินน่ะเยอะมากครับ
สวัสดีครับรับจ้างครับพี่แวะก่อนจ้า
ไส้กรอกอีสานครับ
ไม่เอาข้าวเหรอคะอะไรคะจะเอาน้ำยาขนมจีนนะ
ใครมาไม่ถูกก็ ปักหมุดมาที่โรงพยาบาลทหารเรือเลยครับ
น้ำเงี้ยวนะคะ
จีน
เชิญค่ะขนมจีนน้ำยาสั่งได้นะคะทานอะไรบอกได้เลยจ้า น้ำเงี้ยวน้ำยาปูปากกะทิผสมได้ค่ะน้ำพริกมีนะคะเชิญค่ะ น้ำยาปูมีแต่เนื้อปูนะจ๊ะไม่ผสมปลานะคะเนื้อปูอย่างเดียวเลย
ดูน่ากินขนมจีนครับ
ซื้ออะไรไปฝากไปตูนดี
60อันนี้100ก่อนนะคะใส่เดี๋ยว
อ่ะ
อันนี้500นะคะขอบคุณมากจ้า
คุณครับ มาเดี๋ยวเรากลับแล้วครับ มาดูหน่อย
น้ำยาสั่งได้นะคะ
สวัสดีครับ ครับ นิ่มๆครับ
อ้าวเดี๋ยว
ซูชิ
ชิ้นเท่าไหร่ ตัวมันจะกินรสไหนเนี่ย
ชอบกินกุ้ง
ไหนกุ้ง
นี่ไงกุ้ง ก็เลือกให้เขา
ชิ้นละ15 บาท
สวัสดีครับ
ของเล็กอะค่ะ ชิ้นเท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ไม่มีป้ายราคานะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
อันนี้อะไรปลาเหรอนี่ นี่ อันนี้สุกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะลวกสุกเรียบร้อยค่ะ
เอานี่นี่น่ากิน
เชิญค่ะขนมจีนน้ำยาสั่งได้นะคะฝากอันนี้ผสมได้เลยค่ะ ทานอะไรสั่งได้นะคะ
ไปตัวนู้นไม่ชอบอะไร ยากเนาะ ยากลูก